เกิดยังขึ้นพี่น้อง บอกแล้วกูเห็นน้ำลาย สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องจ้าเกิดยังขึ้นพี่น้องจ้า คงอยู่ห้านพู ดงอยู่ห้าน น้ำมอมอแล้ว สุสิย่างเมื่อสบอ
มึงมาส่งป่ะ
มึงให้ใส่กูอองบ่
แม่ข้ามออกมา
โอ้ยฝนเห็ดเส้นบานพี่น้องเลย แม่สอน
เจ๊เจ๊บุคคลพี่น้อง เจ๊ที่ว่าเรือไรใครย่อยพอ ทุกคนนี้ว่า
เอาสิ้นหาร้อยพี่น้องกระปุ่นสิบหาโลเบิด ตอนมันเอาไปเอาในอีวา ทำมันมีประทามเบิง บักต้นลบฝน เสี่ยวกับสามสี่คนหนังหันเมื่อแล้วพี่น้องเสี่ยวน้อยปัง ประกันหิวพี่น้องเอ้ย อีเอ้ยก็หิว อีเอ้ยมาซ้ำท้ายกับปุ่นจับสุดท้าย ขั้นเฉลนไปเอาอีกหาโลพี่น้องมันมันสิมีอยู่บ่อยู่บ้าน อุดมไซ บ้านใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย จักพันสิแลนไปซื้อกระปุ่นนะนะซุปเปื่อนซะ
มาส่ง
นี่พี่น้อง บ้านบ้านนพองพี่น้องเอ้ยพี่น้องทางลูกไผ่เจดำ อันนั้นรถอีน้องพี่น้องรถ อาของคิงคำพี่น้องเอ้ยออกไปนำรถใหญ่ละเมื่อเลย เฮ้ยอีทอมก็มีพอไปซื้อบริสิแตก มีเพื่อ เออเออ เมื่อแรกนะตกลงมาได้มาได้เนาะเออไปโลดพักอยู่ท่านอันนึงเนาะ
บ่ได้มาแล้วก็ไปให้มันสุดซะก่อนสองทุ่มเมื่อแล้วมัวฉันล่ะ มัวก็บอกว่าผูกเองเด้อแกเราไม่ได้หนึ่งได้เราไม่ได้อุ่นได้เขายังไง
ตอนนี้ก็หาโมงแรง คือบ่อุ่นป้า ป้า อย่างแล้วสัว
ละอันนี้
เอาเขาไปไหน
บ่ตีเดียวเลยมาแล้วมึงจะขาย
<coughs> ฝนกันยังบ่เซา
เอาให้เขากินไปยังไงเขากินว่าตอนนี้สิมาเลยเขาปุ่นข้างคอสิไปเห็นอะไร เออ อย่า
ระวังเด้อครูขับรถเด้อ
มื่นขนาดได้ซ้ำนี่นะเฮ้ยมันทางนะ เออ
ใครอยู่มันหนักกี่หินเลยมาได้
ผัดหมองมันบ่มาคีนนะดิ
หัวครัว
อ่ารถแห่นะบ้านปิดพี่น้องเอ้ยทั้งลมทั้งฝนอ้าอ้ามา ลมเลยมาก่อนพี่น้องเอ้ย
มาพันมาบัดเดียว
สร้างลมนะเฮ้ยเอ้ย
เออแม่
เอา คนมาเราบ่มีหมองอยู่เปียกเบิดพี่น้องเอ้ยมันสาดเขา คันมีแต่ฝนกับไข่ดอกลมนะไม่ตี
เจ้าก็ไปขี่น้ำลูกเจ้าหันดีนาง
บ่สู้สิย่างเมื่อหน้านั่นน่ะ
เดียว
ต้องลงก็ได้อยู่
เดียว เดียว มันก็ขี่น้ำลูกเช้า เช้ามาก็เยอะ
บ่ได้โป๊กมันหล่นจ้ะ
อัดกันออกก็ได้
แม่แม่แม่ผ้าที่แม่ผ้าก็ได้ แม่ผ้าอันสาม ไปรถมาแล้วคุณผ้าก็ลงไป
โอ้ยว่าแล้วมาเท่าแล้วไม่ต้องย่านนะเฮ้ย
มันเข่ากูก็จะตาย
ไม่ต้องย่าน
เข่ากูก็ยังจะอยู่อยู่
น้ำเบิดเฮ้ยบ่ทันน่ะเป่งบ่ทันน่ะหิวมาตวนหิวมาเลยตวน
นี่นะขวดนั่นน่ะ
ได้นะเฮ้ยขวดนะเฮ้ย น้ำ
เอามันมาหรือไม่ได้ขี่รถมา
คนลีหล่อพี่น้องทั้งคนทั้งลม
เลยมาแล้วกัน
มึงสิอัดสี่ออกเลยเฮ้ย
เออ
ปะ มันสิอัดสี่ออกไปกินแม่นังเทนพี่น้องเอ้ยบาดนี่นะ
เบิ่งเด้อขี่รถเด้อ
อืมทยอยกันไปแล้วพี่น้องคนห่วยเนาะ
แล้วโทษมาแล้วจะหามันเอาของมาเมียนได้นี่ค่ะ
คือปทาอยู่นี้ลูกให้พอโหลดออกมาเขาจะออกนะ มันสิอาดสีออกบ้านสีเขียว แต่มันอย่างฮีแม่มันยังดอก ตกคนนี้เปื่อน <laughs> เออโหพี่น้องม่วนอยู่ผู้เดียว พ่อเฒ่าบักแพทพ่อเฒ่าบักแทนพี่น้องเอ้ย เมาจังซั่นน่ะ <laughs> ข้างวะ เออเฮ้ยบ่มีตู้ให้เธอเธอข้าง <laughs> ภาคห้องอยู่ตึมๆพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าบักแทนพี่น้อง
เราก็ยังว่าทุกเจ้าย่านคนบ่เราสิเปิดให้เต็มที่เราสิเปิดให้เต็มที่ทุกเจ้าย่านคนบ่ยังว่า โอ้ฟ้ากระเจ้ให้อีกโอ้ไอ้พงเราสลาเราไปกดหากระเจ้เห็นเสย
บ่เฮ้ยเสี่ยว ไปหากระแจในสายน่ะ
น้องเอามาให้
เอามาให้ในสาย
เดี๋ยวขี่รถใหญ่มา
เออเดี๋ยวที่ว่าห้ากันนั่น
อ๋อ อ่ะมื้อแลงเขาบ่ได้มาบ่ซะ
มาแล้วยังเงิน
โอ้เปื้อเปื้อนนี่ไผก็ขี้งอนะเฮ้ย ลำบากฮู้
เสี่ยวเอาไปใส่ป่ะ
ลำ พอแท็กมาผูกงัว
ยังได้ไหนไอ้กง
ฮะ
ยังบ่ได้ได้มันยังดังน่ะ
ไปดูนะ
อื
โอ้ยจอยว่านี่แหละขี่บ่เป็นน่ะ
มโอ้ย พอเสียพี่น้องเอ้ยบ่เคยขับรถราคาแพง
หลอกมัน
กดแล้วบ่กระแจน่ะ
เก่ง
เปิดด้วย
มันบ่เห็นนอนจังบ่จก
โอ้ยกะน้ำมือเอาต่วนมาจมหาสิแตกยังเสือตัวเดียวโอ้ย โอ้ยจะเป็นมือพี่น้อง แม่แผดไปละ อัดสี่ไปละ บ่แม่นหกโมงแลงแล้วบ่ตอนนี้ บ่ให้มันย่างมาเองซะเฮ้ยบ่
มันกลับไปแล้ว
สิฮอดแล้วยังบ่ย่างมาเอาเอง
มาหลายคน
มันยังหลอกพ่ออยู่ซะบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยตัวบ่จืดแต่ตัวเฮ็ดได้เสมอนะคือเมื่อใด
หัวเราลืมเลย
ลืมโอ้ยตายแหละ
นี่นี่นะกดแล้วค่ะแล่นะยังบ่ไปบอก
อันนี้นะเปิดทาง
เออค้าข้ามมือต้องทำ
เอาฟ้าข้ามขึ้นซะก่อน
กดกด
มันหลอก
อยู่ในเฮือนก็หลอกคอ
ใช่ป่ะ
จะไปยำไผหลอก
หลอกเลย
แล้วสาด
นี่
โทรถามละตี้กดในใส่
ยุงจอดแม่นนี่ละ
ย่างมาแล้วเลย
อย่างนั้นแหละกัน
ไปโลด
กดก่อนก็ได้
เป็นผลเป็นลมมาโอ้ยพี่น้องเอ้ยรถแห่ก็เอาผาตั้งงุ่มกะทันหันผู้ยังจอดทะเลาะอยู่
ตัวยังมันเนี่ย
วงดนตรีก็สิได้เสพอยู่บ่คันมันมาอีกมื้อแลงนี่นะ แห้งเติบได้พี่น้องเอ้ยจนน้ำเต็มพุย จนน้ำหงหนทาง ลมมาก่อนแม่นฮ้อนแฮงแฮงมื้อนี้นะ ไลฟ์สดก็รัวๆมันฮ้อน จนมัวๆมันฮ้อนแบบสัตว์ เฮ้อ บ่บ่จักมันไปไส ทำเอ้ยอย่าเอาแห่อย่าเอาแห่รถแม่แล้วเด้อรถนะลูก บ้านมึงบ่เจอดะอ้วน อย่ามันเอ่อถือสีรถนะนะ <coughs> มึงสิไปไสเจ้ย โอ้ แห้ว กูที่สาดนะ กูไปสั้นแม่นให้มันแห้ง แม่ค้าสาวขายกับปิดห้านอึกกระทึก อืม พี่น้องเอ้ย ตกคันบ่มีลมก็โอเคอยู่ดอกพี่น้องจ้า ลมนี่ติ มื้ออื่นก็เป็นหมอลำเรื่องเนาะพี่น้องเนาะพอดีน้ำหงนั่งบ่ได้ มื้อแลงก็วงดนตรีแจ็คมีมันสิเสพได้อยู่บ่แนวนี้พี่น้องจ้า มาอีกแล้วแห้งมาอีกแล้ว <coughs> อ้าวให้ลูกตากฝนอยู่ฮะ
เอามาเด้อ
<laughs> อืม เอ็นเอาเลย อ่ะปลดบังดู ถ้าสลับบ่ได้มื้อมื้อนี้สิได้ย่างมื้อ
น้องตัวรถมาให้กับบ่มากนะให้เนาะ
อ่า
ไอ้คนแค่กับโฟนลงเฟซอยู่มึงสิขายกูทั้งเฟซว่าอีน้อง
บ่ได้ นี่ระบบของมัน เอาลืมนะ
เก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆท่านทุกๆคำติชม พี่น้องจ้า สบายดีป่าลุง ลมฝนมาพี่น้องเอ้ย